เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวผมหาทางช่วยเขาก่อนน่าจะไม่ไม่ได้ เพราะว่าเขาจมในโคลนนะครับเดี๋ยวจะหาเพื่อนมาช่วยได้หรอครับ เดี๋ยวเรากลับไปเอารถมาเอาเชือกมาดึงขึ้น จะกัดเราอีกแล้วนี่ อ๋อ ไหวไหม ไหวไหมไหวไหม เอานะ เอานะ ลองนะไหวไหมตัวมันจะเปื่อยหมดแล้วนี่ อ่ะ อึบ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  โอ้ อึบอึบขึ้นไหมลูก ขึ้นไหม โอ้ เดี๋ยว เอายังไงวะ ถอดรองเท้าลงไปยกตูดมึงจะขึ้นไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมจะหาวิธี เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมนี่เห็นเขาไหมเห็นเขาไหมนี่ นี่ตาก็มองไม่ออกแล้วนี่ตาเปียกหมดแล้วนี่ โอ้ยตายแน่เลยถ้าปล่อยไว้นี่